ครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ มีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี หลายท่านนะครับ สอบถามมาเรื่องหัวรถจักร GEA นะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยหัวรถจักร GEA เนี่ยที่ใช้งานอยู่ได้จริงๆเนี่ย ในปัจจุบันนะครับ มีจำนวนทั้งหมดกี่คัน นะครับ ก็เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ประเทศไทยเนี่ยสั่งหัวรถจักร GEA นะครับ จาก โรงงานผู้ผลิตนะครับ General Electric นะครับ Transportation นะครับ จากรัฐเพนซิลเวเนียนะครับ สหรัฐอเมริกานะครับ เข้าประจำการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จำนวน สามสิบแปด คันนะครับ แต่เนื่องจาก ประสบอุบัติเหตุนะครับ ตัดออกจากบัญชีไป สอง คันนะครับ ได้แก่หมายเลข สี่ห้าสองหก นะครับ ชนกับรถบรรทุกนะครับ วันนั้น GEA นะครับทำขบวนรถด่วนพิเศษระหว่างประเทศนะครับ ที่ สามสิบหก บัตเทิลเวิร์ธ กรุงเทพนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พศ สองห้าสี่เก้า นะครับ ที่เหตุเกิดที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ อันนี้ก็ตัดบัญชีออกไปนะครับ หนึ่งคันนะครับ คันที่สองนะครับ หมายเลข สี่ห้าสี่สี่ นะครับ ทำขบวนด่วน ที่ แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพนะครับ ตกรางนะครับ เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่สถานีรถไฟเขาเต่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้ GEA นะครับ ที่ใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ย เหลืออยู่แค่ สามสิบหก คันนะครับ สำหรับ GEA นะครับ เอ่อ รุ่นเลขที่นะครับ มีตั้งแต่ คันที่ สี่ห้าสองสาม ถึง สี่ห้าหกศูนย์ นะครับ โมเดลนะครับ ซี เอ็ม ยี่สิบสอง ขีดเจ็ด ไอ นะครับ รุ่นก็เรียกกันติดปากกันนะครับว่า GEA นะครับ ทีนี้เรามาดูนะฮะ น้ำหนักของมันนะฮะ ไอตัวเจ้าตัว GEA เนี่ย น้ำหนักของมันนะครับ เมื่อจอดอยู่นิ่งๆนะครับ แปดสิบจุดหกศูนย์ ตันนะครับ เวลาวิ่งพาขบวนเนี่ยฮะ อยู่บนรางนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ แปดสิบหกจุดห้าศูนย์ ตัน แรงกดที่เพลาล้อเนี่ย สิบห้า ตันเลยทีเดียวนะครับ เวลาวิ่งใช้งานนะครับ และเจ้า GEA เนี่ยครับ ความยาวของหัวรถจักรเนี่ย ยาวกว่าปู่ จี อี เค ถึงเกือบ สอง เมตรเลยนะครับ ปู่ จี อี เค ประมาณ สิบหก เมตรนะฮะ ความยาว สิบหก เมตรกว่าๆนะครับ แต่ไอ้เจ้า เจ้า GEA เนี่ย สิบเก้า เมตรนะครับ เพราะฉะนั้น GEA เนี่ยจะยาวกว่าปู่ จี อี เค ประมาณ สอง เมตรกว่านะครับ ความกว้างของ GEA นะครับ สอง เมตร แปดร้อยยี่สิบ เซนนะครับ ความสูงก็ สามเมตรหกร้อยสามสิบห้า เซน แต่ความสูงเนี่ยจะเตี้ยกว่าปู่ จี อี เค นะ ปู่จะอยู่ที่ สามเมตรเจ็ดร้อย กว่าเซนนะครับ แต่ถ้าเป็น GEA นะครับ จะสูงที่ สาม สามเมตรหกร้อยสามสิบห้า เซนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับของ GEA นะครับ ก็แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์คู่นะฮะ แรงม้าเครื่องยนต์หนึ่งตัวนะฮะ ก็แรงม้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ คูณสองเข้าไป ก็จะเป็น สองพันห้าร้อย แรงม้านะครับ ความเร็วสูงสุดของเจ้า GEA นี่ก็คือ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เครื่องยนต์ก็เป็นแบบ คัมมิน เค ที เอ นะฮะ ห้าสิบ แอล ขนาดความจุ ห้าหมื่น ซีซี นะครับ เป็นแบบลูกสูบนะฮะ แบบ สิบหก สูบนะฮะ มีสองเครื่องยนต์อย่างที่ผมบอกนะ ก็ สองพันห้าร้อย แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะฮะ ต่อนาทีนะครับ แล้วก็ถังเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ของเจ้า GEA เนี่ย อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบ ลิตรนะครับ แต่ของปู่ จี อี เค เนี่ยจะอยู่ประมาณ ประมาณ สามพันแปดร้อย นะครับ ก็ถือว่าปู่นะฮะ ถังน้ำมันก็เล็กกว่านะครับ ถังเชื้อเพลิงก็เล็กกว่าเจ้า GEA นะครับ ราคาของเจ้า GEA นะครับ เมื่อสมัยพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ย อยู่ที่ ห้าสิบสี่ล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าราคาก็ค่อนข้างสูงนะฮะ เมื่อเทียบเท่ากับปู่นะครับ แต่ปู่เนี่ยนำเข้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปด นะครับ มันก็ต่างกันเยอะนะฮะ สองพันห้าร้อยเจ็ด กับ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ห่างกันหลายปีเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นไอ้เจ้าปู่เนี่ยราคาแค่ สี่ ล้านกว่าบาทเองนะครับ ต่อคันนะครับ แต่เอ่อของ GEA เนี่ย ห้าสิบสี่ ล้านบาทต่อคัน แล้ว GEA นะครับ มีอยู่ สาม คันนะฮะ ที่ติด Air Condition หรือว่าเครื่องปรับอากาศในห้องขับนะครับ ก็มีหมายเลข สี่ห้าห้าสาม สี่ห้าสามสอง สี่ห้าสามห้า แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็ยกเลิกไปนะครับ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ส่วนไอ้คันที่มีไซเรนอยู่ข้างบน เพื่อนๆอาจจะเคยเห็น เพื่อนๆ เอฟ ซี อาจจะเคยเห็นนะฮะ GEA ที่ติดไซเรนอยู่บนด้านบนของห้องขับเนี่ย ก็มีหมายเลข สี่ห้าสามศูนย์ สี่ห้าห้าสอง สี่ห้าห้าสี่ ครับ แล้วไอ้เจ้าเครื่องยนต์ของ GEA นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ เครื่องยนต์คู่นะครับ สองพันห้าร้อย แรงม้านะครับ อย่างที่บอกนะครับ เครื่องยนต์ก็ใช้แบบคัมมิน เค ที เอ ห้าสิบ แอล ขนาดความจุนะครับ ห้าพัน ซีซี สิบหก สูบนะครับ ใช้ สิบหก สูบเลยสำหรับตัวนี้ก็ถือว่า สุดยอดมากๆนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่ ที่การรถไฟนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยการรถไฟจะใช้หัวรถจักร GEA เนี่ย เอาไปทำ รถด่วนพิเศษ เช่นไอ้รถด่วนพิเศษ อุต อุต อุตราวิถีนะครับ แล้วก็รถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะครับ แล้วก็รถด่วนพิเศษอีสานมันตานะครับ รถด่วนพิเศษอีสานวัฒนานะครับ เป็นบางโอกาส แต่วันนั้นนะแอดแอดไปเห็นนะครับว่ามีขบวน นำเที่ยวนะครับ ขบวนท่องเที่ยวนะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ที่เป็นจู้ตู้ เจ อาร์ สีแดงนะครับ วันนั้นนะครับ ลากไปทั้งหมดเกือบ ยี่สิบ ตู้ก็ว่าได้นะครับ ไปถึงแก่งคอยนะครับ ก็ต้องเอ่อใช้หัวรถจักรธรรมดาลากไปนะครับ แต่เวลาไปถึงแก่งคอยต้องรอเปลี่ยนหัวรถจักรเป็นชั่วโมงเลยฮะ สรุปหัวรถจักรที่ได้นะฮะ ก็คือเป็น GEA นะครับ เพราะว่าช่วงจากแก่งคอยที่จะมาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยจะต้องขึ้นเนินนะครับ ต้องใช้หัวรถจักรที่มีกำลัง พอสมควรนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตู้ท่องเที่ยว จำนวน ยี่สิบ ตู้ยาวมากเลยนะครับ ก็ต้องใช้หัวรถจักรที่มีแรงในการลากขึ้นเนิน ก็เจ้า GEA เนี่ยครับ ก็ไปทำหน้าที่นะครับ เป็นตัวนำขบวน วันนั้นแอดเห็นกับตาเลยนะที่ ไปเที่ยวที่ป่าสักชลสิทธิ์ ก็ถือว่า ขุมกำลังของมันก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วกำลังไม่ตกนะครับสำหรับ GEA แต่หัวรถจักรเนี่ยที่ใช้ใน ในประเทศไทยเนี่ยมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ อันซอม นะฮะ อันซอมก็มีแบบว่า เยอะมากๆหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น A เอ ดี เอ ดี ดี นะครับ แล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะครับ ถือว่าจำนวนหัวรถจักรเนี่ยมากกว่ารองลงมาก็เป็นปู่ จี อี เค นะครับ อันซอมเนี่ยบางทีเนี่ยคนก็คิดว่าเฮ้ยผลิตจากประเทศฝรั่งเศสฝรั่งเศส จริงๆเอ่อ ก็มีอยู่ล็อตหนึ่งนะฮะมีอยู่ชุดหนึ่งที่ผลิต ในประเทศเยอรมันในโรงรถจักรหัวรถจักรของเยอรมันนะฮะก็ มีการจับมือ ร่วมกันนะฮะ ระหว่างบริษัทเฮนเซลนะครับกับ กับ บริษัทกรุ๊ปนะครับจับมือร่วมกันนะครับแล้วก็ ใช้ลิขสิทธิ์ของประธานอันซอมนะฮะในการผลิต หัวรถจักรอันซอมในโรงหัวรถจักรที่เยอรมัน นะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับ จะเอาข้อมูลของ หัวรถจักร อันซอมนะครับ มาให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันนะฮะได้ฟังกันนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับ GEA ที่ถูกตัดบัญชีออกไปแล้วนะครับ ก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีหมายเลข สี่ห้าสองหก นะครับ ชนกับรถบรรทุกนะครับ ในขณะที่ตัวเองเนี่ยทำรถด่วนขบวนพิเศษเนี่ยระหว่างประเทศ ขบวนที่ สามสิบหก บัตเทิลเวิร์ธกรุงเทพเนี่ย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พศ สองห้าสี่เก้า เนี่ยที่สถานีบ้านคูบัวจังหวัดราชบุรีนะครับ ชนกับรถบรรทุกนะครับ แล้วก็ไอ้ สี่ห้าสี่สี่ เนี่ยตกรางนะครับ ในขณะที่ตัวเองทำ ขบวนรถด่วนที่ แปดสี่ ตรังกรุงเทพนะฮะในวันที่ ห้า ตุลาคม พศ สองห้าห้าสอง ที่สถานีเขาเต่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ถ้าชอบคลิป ถ้าชอบ ข้อมูลต่างๆ หรือว่าอยากจะให้แอด รีวิวหัวรถจักรอะไรนะครับ ก็ทักก็คุยกันมาได้นะครับ ถ้าชอบก็ติดตาม ถ้าไม่ชอบก็ดูผ่านไปนะครับ แต่ถ้า เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆชอบนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไป ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ